ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ พามาติดตามครับ เป็น ทายาทของเจ้า กัปตันพารวยครับนี่ครับ ทายาทเจ้ากัปตันพารวยนะครับ นี่ครับ เพิ่ง ขังไว้ช่วงผมแยกครับนี่ครับช่วงผมแยกเขาออกจากแม่ครับ ยานมครับผมก็เลยปล่อยออกมาเลยครับ ขังไว้หลาย เกือบเดือนนะครับเป็นเดือนนะครับนี่ครับ แยกเขาออกมาก็กำลังร่องพลังกันครับนี่ ครับเป็น ไว้8 เดือนครับนี่ครับ เป็นทายาทของเจ้ากัปตันพารวยครับ สแมนตีเอฟกับ FC แล้วครับนี่ครับ เป็นงัว FC แต่ผมไม่ได้ตีเบอร์ไว้ตี F ไว้ครับ เก็บตะไบผสมไว้นะครับนี่ครับ ถ้ามันตีก็เป็น FC นี่ครับ สายเนื้อสายพันธุกรรมครับนี่ ออกมา นี่ครับ เขากำลังปั๊มกันครับนี่ นี่ครับเบิ้งเลยครับชมเลยครับนี่ ออกกันแล้วครับ นี่ครับ ลูกสาวเจ้ากัปตันพารวยครับ เนื้อหนังเพิ่นครับนี่ครับ ว่าจะเข้า8 เดือนครับนี่ นี่คือสายสวยงามครับ เม็ดสีนะครับ มาเต็มเลยครับนี่ครับ ขังยานมออกมาครับขังไว้เป็นเดือนกว่าครับนี่ โอ้ ออกมาครับ ปั๊มร่องกำลัง นี่ครับกับตัวผูเลยครับนี่ครับง้อผู นี่ง้อแม่ครับ ทายาท เจ้ากัปตันพารวยครับเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับ ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ออกมาแล้วก็สิมาปั๊มกำลังกันร่องพลังกันนะครับ นี่คือสาย ว่าต้นน้ำสายพัฒนาครับ บามันเลือดสูงครับนี่ครับ เบิ้งเลยครับสู่กันแล้วครับ ตัวผู้ก็สู่นี่ครับ ส้นกับตัวผู้ มัดกำเนื้อเพิ่นครับนี่ครับ แม่นเลยครับนี่ ตาสวยครับเขาผมได้ทำไว้ตั้งแต่น้อยนะครับ ผมได้ทำเขาเข้าไว้ตั้งแต่น้อยครับนี่ครับ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกอยู่คอกอยู่ฟาร์มครับนี่ เป็นตัวแรกนะครับเป็นตัวแรกของฟาร์มนะครับที่ อยู่คอกครับที่ได้มีงัวนะครับถ้าตี F คือ FC ครับ ถ้าต่อไปผมก็สิเอา แยกเพศใส่เลยครับ ถ้าแยกเพศออกมาก็สิเป็นเลือดลอยเลยครับนี่ ครับ สายพัฒนา นี่ครับเอาแบบ ขึ้นมานะครับ โอ้เลี้ยงมาหลายปีครับผสมขึ้นมา ก็จะได้งัวเลือดสูงๆครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใจได้ความไข่ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ